สวัสดีครับวันนี้ช่างหนุ่มมาทำกุญแจ Smart Key ของ TOYOTA FORTUNER นะครับนี่เป็นเคสกรณีกุญแจหายนะครับเรามาบริการนอกสถานที่ให้ถึงบ้านนะครับในเวลาไม่นานอันนี้เราโปรแกรมให้เสร็จแล้วนะครับของแท้ตรงรุ่นนะมา test ระบบดูนะครับ ล็อกครับ กดล็อกครับมา test ระบบ smart นะครับเอากุญแจใส่ในกระเป๋าเอา test ฝากระโปรงหลังดูก่อนนะครับ นะฮะ หยุดแล้วนะครับเอากุญแจใส่กระเป๋านะครับ ล็อกครับ กดล็อกครับ สตาร์ทนะ แบบนี้นะครับ กดปุ่ม สตาร์ทติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับประสบปัญหากุญแจหายหรือว่า จะทำกุญแจเพิ่มนะครับของ Toyota ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสอบถามช่างหนุ่มได้นะครับ 095 271 9718 นะครับผม จบงานครับ